ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับผม ได้ วัตถุมงคลมา ก็เป็นสาย ทางภาคอีสานในทางโซนตอนใต้นะครับผม ทาง อีสานทางตอนใต้นี่ก็มีทาง จังหวัด นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ ชัยภูมิ แล้วก็จังหวัดสระแก้วนะครับ ทางทางเขตทางตอนใต้ทางนี้นะครับผม ก็มีเกจิที่ดังหลายหลายหลวงพ่อนะครับผม เป็นเกจิที่ดังแล้วก็เป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศนะครับ เกจิในทางอีสานตอนใต้นะครับยกตัวอย่างเช่นหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานหลวงปู่สวงวัดไผ่พัฒนา นะครับหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอ หลวงปู่สุขวัดโพไซทองหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโต นะครับมีมากมายหลายเกจิที่ดังในแถบนี้นะครับผม แล้วก็วัตถุมงคลนี้ก็มีราคาที่สูงนะครับบางองค์นี่เล่นกัน หลัก ตั้งแต่หลักร้อยหลักพันไปจนถึงหลักล้านก็มีนะครับผมอย่างเช่นว่ารูปหล่อ โบราณของหลวงปู่สุขเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีแท้ๆนะครับผม นะครับก็ ขายได้ถึงล้านนะครับผม ถ้าเป็นรูปหล่อพวกหน้าบากบากเล็กบากใหญ่บากทองเหลืองบากทองแดงก็เล่นหลักแสนนะครับผมก็ ถือว่าพระในเขตอีสานของเรานี้ก็ราคาแรงนะครับผม ในหลายๆหลวงพ่อวันนี้นะครับก็ มาพูดคุยนะครับผม ผมก็ได้ทำ YouTube มาเนี่ยก็ ร่วมๆสอง สองปีกว่าแล้วนะครับผม หลายคนหลายท่านก็เคยอาจซื้อขายแลกเปลี่ยน นะครับ หลายคนหลายท่านก็เข้ามาใหม่นะครับอย่างไรก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับผม ซึ่ง ในเพจ YouTube นะครับของกับผมนี่นะเป็นอ่า จะเน้นไปในทางวัตถุมงคลของหลวงปู่ฤทธิ์ รัตนโชโตวัดชลประทานราชดำริอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นส่วนใหญ่นะครับเนื่องในว่า จะว่าเป็นความชอบส่วนบุคคลก็ ก็ใช่นะครับผมแล้วก็ หลวงปู่ฤทธิ์เนี่ยท่านมีวัตถุมงคลที่น่าติดตามหลายรุ่นนะครับน่าติดตามน่า เก็บสะสมหลายรุ่นแล้วก็วัตถุมงคลของหลวงปู่นั้นยังไม่แรงมากนะครับผมก็ เก็บสะสมได้นะครับผม ล็อกเก็ต นะครับอันนี้ก็เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ฤทธิ์ รุ่นแรกนะครับผมฉากฉากฟ้าหลังพญานาค นะครับผมเป็นรูปวาดแล้วเขาก็เอามาถอดลงในล็อกเก็ตหินอ่อนนะครับผม ก็จะมีความคมชัด พญานาคบ้วนน้ำนะครับผมด้านหลังก็เป็นพระจันทร์ นะครับมีการฝัง จีวรฝังเกศาแล้วก็มวลสารต่างๆเนี่ยนะครับ จำนวนการจัดสร้างนี่ น่าจะ ไม่เกินห้าร้อยชิ้นนะครับผมถือว่าเป็นการ เอ่อ เป็นล็อกเก็ตที่รุ่นแรกแล้วก็หายากนะครับปัจจุบันนี้ก็ มีราคานะครับผมท่านใดมีจะมาขายก็ inbox มาขายผมได้นะครับ อย่างชิ้นที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับสตาร์ทให้ที่ชิ้นละ สองพันห้าร้อย บาท นะครับผมสำหรับล็อกเก็ตสวยๆนะครับ โดยที่ล็อกเก็ตจะไม่มีรอยลานรอยกระเทาะนะครับตามขอบถ้าไม่มีถ้าสภาพสมบูรณ์นะครับ ซื้อให้ที่ สองพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับผมก็ เป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกของหลวงปู่ฤทธิ์ รัตนโชโตนะครับผมก็ทุกวันนี้ก็หายาก นะครับ ซื้อขายกับผมนี่ไม่ต้องกลัวหรอกครับถึงแม้ว่า เอ่อ YouTube เนี่ยของช่องกับผมนี่จะยังไม่ ไม่มีคนติดตามถึงพันถึงหมื่นถึงแสนนะครับก็ อย่างไรก็เราก็เล่นพระด้วยความสบายใจแล้วก็เล่นพระที่เน้นแท้นะครับที่เป็นมาตรฐานที่เก็บไปแล้วนี่ ไม่เป็นภาระของลูกหลานแน่นอนนะครับไปขายที่ไหนก็ได้ถ้าเรา เล่นพระแท้มาตรฐานนะครับผม ส่วนชิ้นต่อมานะครับก็คือเหรียญหลวงพ่อมุม แห่งวัดปราสาทเยอจังหวัดสุรินทร์นะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับเรียกว่าเหรียญนักกล้ามนะครับนักกล้ามหลวงปู่มุม ดูกล้ามของหลวงปู่นะครับจะ เป็นรอนๆเป็นสันเหมือนนักกล้ามนะครับผมเขาจึงเรียกว่าเหรียญรุ่นนี้ว่าเหรียญเหรียญนักกล้ามนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญกระไหลกระไหลทองนะครับ กระไหลเดิมนะครับผมกระไหลเดิม ดูอย่างไรว่ากระไหลเดิมนะครับกระไหลเดิมกระไหลใหม่นี่ดูไม่ยากนะครับ ถ้ากระไหลใหม่เนี่ยมันเอาไปชุบเอาทองแดงเนี่ยไปชุบทองเลยนะครับผม ถ้ากระไหลเก่าปุ๊บ เขาจะไปชุบเงินก่อนชุบนิกเกิลสีขาวก่อนแล้วไปชุบเป็นสีทองเมื่อสีทองถลอกก็จะเห็นเป็นสีขาวก่อน แล้วถึงจะถลอกทองแดงเนี่ยครับเป็นการสังเกตดู เบื้องต้นกันกระไหลเดิมตรงนี้ก่อน แล้วมาสังเกตจุดนะครับเดี๋ยวผมอ่า จุดตรง รอยรอยบุบรอย ลึกลงไปตรงนี้ครับจะมีรอยเหมือน อ่า อยู่ทางบ่านะครับขอบเหรียญด้านบนเนี่ยครับ จะเหมือนเป็นหลุมนะครับลงไปลึกๆนะครับ ของเก๊มันก็มีนะครับแต่ว่ามันจะไม่ลึก แล้วก็จะมีเส้นขนแมวขีดนะครับ ทางดอกจันเนี่ย จะลึกๆแบบนี้นะครับผมตัวหนังสือนี่เป็นแท่งนะครับ วัดปราสาทเยอเหนือนะครับตั้งเป็นสันเป็นแท่งนะครับผม ดูดีนะครับผม อันนี้ขนาดพระสภาพใช้นะครับยังสวยงามขนาดนี้นะครับผม แล้วก็ดูพวกเส้นขนแมวนะครับ ดูเส้นขนแมวตามลายกระหนก นะครับผม ดู ในเม็ดตาหลวงปู่นะครับ จะมีเม็ดตานะครับผม ดูด้านทางด้านขวามือนะครับ ตาขวาหลวงปู่นี่มีเม็ดตากลมๆเล็กๆนะครับ หัวก็จะมีรอยรอยบากนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น ที่สังเกตพระแท้นะครับผม แล้วก็จะมีโค้ดทางด้านขวามือนะครับ ขวามือเราซ้ายมือองค์พระนะครับผม งองูก็มีขีดนะครับ ตำหนิชัดเจน เหรียญหลวงปู่มุมผมมีวิธีจ่ายตังค์ที่ เรียกได้ว่าไม่เหมือนชาวบ้านนะครับผม วิธีจ่ายตังค์หลวงปู่มุมของผมเนี่ยมีอยู่ที่เดียวนะครับผม ที่ผมใช้สังเกตเนี่ย แม้จะไม่เห็นขอบตัดก็ตาม แม้จะเราไม่ต้องส่องหน้าหลังละเอียดก็ตาม แต่จุดจ่ายตังค์ของผมเนี่ยครับอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนี่ครับ ด้านล่างนี่ ดูนะครับผม ผมจะบอกจุดจ่ายตังค์นะครับ ท่านเห็นขอบปิ้นด้านล่างไหมครับ นี่ครับ มันจะมีเนื้อเกิน มีเส้นแตกขึ้นมาตรงขอบด้านล่างนะครับ ถ้าเจอแบบนี้แท้ทุกเหรียญนะครับผม นี่ครับ เหมือนเป็นรอยปูดขึ้นเป็นรอยพับนะครับ ด้านขอบขอบข้างด้านล่างนี่ ถ้ามีนะครับ ถ้ามีแบบเนี้ยแท้ทุกเหรียญนะครับ นะครับ ให้สันนิษฐานว่าเป็นพระแท้ทุกเหรียญนะครับ ผมจะพิจารณาแบบนี้นะครับผม รอยปิ้นนะครับ ปิ้นของขอบด้านล่างนะครับ ขอบด้านล่างเหรียญนะครับ ต้องมีนะครับ ถ้ามีเนี่ยให้สันนิษฐานว่าเป็นพระแท้ องค์นี้ก็ได้กระไหลเดิมแล้วก็เป็นพระแท้นะครับ ส่วนประคตสั้นประคตยาวเขาก็ดูกันตรงนี้ครับ เนี่ยครับ ตรงตรงนิ้วโป้งมือผมนี่นะครับ ถ้า ประคตเนี่ยครับ แบบนี้เขาเรียกว่าประคตสั้น ถ้าประคตเนี่ยเต็มนะครับ เต็มลงมาชิด ถึงหัวเข่าถึงน่องหลวงปู่นี่เขาเรียกว่าประคตยาวเขาแยกกันแค่นี้นะครับ แล้วก็ตัวตัดนะครับ มีตัวตัดนูนกับตัวตัดธรรมดา แต่ถึงอย่างไรก็ดีก็แล้วแต่นะครับ เล่นให้มีโค้ดไว้ก่อนนะครับ ให้มีโค้ด ให้มีโค้ดแล้วก็ จะเป็นประคตสั้นหรือประคตยาวไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับ เล่นพระแท้นะครับ ให้ต่อโค้ดแล้วก็ให้มีตำหนิครบนะครับ ก็จะเป็นที่สันนิษฐาน ได้ว่าเหรียญนั้นเป็นเหรียญเหรียญเก๊ หรือว่าเหรียญแท้นะครับ ก็ ให้ชมนะครับพระในทาง จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ส่วนชิ้นต่อมานะครับ ชิ้นต่อมาเนี่ยเป็นเต่านะครับ เต่าหยก หยกเขียวนะครับผม หยกชิ้นดีเลยนะครับ ของเมืองจีนเนี่ยเขาแกะ จะออกเขียวเขียวเขียวมรกตนะครับ ไม่ใช่หิน หินพลอยหินอะไรนะครับเนี่ยดูเนื้อของหยกครับผม ถ้าเป็นชิ้นใหญ่นี่มีราคาแพงมากนะครับหยกนะ ดูให้ดูฟอสซิล ของหยกนะครับ ครับอันนี้ก็เต่าเป็นสัญลักษณ์ อายุยืนนะครับอายุยืน อันนี้ก็เป็นหิน หินดำน่าจะเป็นอ่า น่าจะเป็นเหล็กไหลหรือไม่ก็พลอยนี่แหละครับ ได้มาคู่กัน